สวัสดีครับ วันนี้พามาดูพัดลมนะครับ อาการนะครับ เปิดเครื่องนะครับ หมุนแล้วมีเสียงดังแล้วก็หยุดหมุนนะครับผม แล้วเราไปดูอาการกันนะครับ นี่นะครับ อาการนี่นะครับ ถ้าใครเจออาการนี้ก็คือ เดี๋ยววันนี้ผมพามาแก้ไขเบื้องต้นนะครับผมสำหรับพัดลมที่ใช้เองที่บ้านนะครับ หรือว่าที่ออฟฟิศสำนักงานนะครับผม ถ้าเจออาการแบบนี้นะครับ หมุนอยู่ดีมีเสียงดังแล้วก็หยุดนะครับผม อาการนี้เดี๋ยวผมพาไปแก้ไขนะครับ คือขั้นตอนแรกให้เราถอดฝาครอบนะครับ มันจะมีกิ๊บล็อกนะครับ กิ๊บล็อกอยู่ด้านล่างนะครับปลดกิ๊บล็อกนะครับ แล้วก็ถอดฝาครอบ ตัวนี้ออกเลยนะครับหาไขควงแบนก็ได้นะครับ นี่ครับ มันจะออกมาแบบนี้เลยนะครับ ฝาครอบนะครับ ต่อไปนะครับ ให้เรา ถอดฝาตัวล็อกใบพัดนะครับผมที่ถอดนะครับก็คือ ให้หมุนไปทางด้าน ขวามือเรานะครับ หมุนไปฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ทำการหมุนออกเลยนะครับ พอเราหมุน ฝาตัวล็อกใบพัดออกแล้วนะครับ เราจะสามารถถอด ตัวใบพัดออกมาได้ง่ายๆนะครับผม นะครับ นี่นะครับ เราก็ดู นะครับ มันมีฝุ่นมีอะไรนะครับ ถ้ามี ที่ปัดฝุ่นก็ปัดนะครับเห็นไหม อยู่บูชนะครับบูชของแกนพัดลมนะครับ มันเหนื่อยนะครับ สิ่งที่เราควรมีนะครับก็คือสเปรย์นะครับสเปรย์หล่อลื่นนะครับ หรือว่าโซแนกนะครับ หาซื้อได้ ตามร้านทั่วไปนะครับโซแนกครับ ทุกอย่าง20 บาทนะครับ น่าจะมีขายนะครับ ตัวโซแนกนะครับ หรือว่าใครมีสเปรย์หล่อลื่นนะครับ หรือว่าน้ำมันจักรนะครับ ก็สามารถหยอดเข้าไปในจุดนี้ได้นะครับ แต่ผมจะเป็นสเปรย์นะครับจะทำให้ดูนะครับ มันคงก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มันก็เป็นสเปรย์หล่อลื่นนะครับ พวกโซ่พวก รถยนต์พวกน็อตพวกอะไรต่างๆนะครับ ถ้าเรามีเป็นแบบขวด ก็เอามาหยอดนะครับ เป็นน้ำมันจักรหรือว่าอะไรก็ได้นะครับ ผมก็จะทำการฉีดเข้าไปเลยนะครับ ครับช่องนี้นะครับ มันเกิดจาก ฝุ่นนะครับ ฝุ่นมัน อาจจะเยอะนะครับทำให้ บูชมันติดนะครับ แต่กรณีเรา หล่อลื่นแล้วก็ฉีดน้ำยาเข้าไปแล้วนะครับ ไม่หายนะครับเราก็ อาจจะต้องได้เปลี่ยนบูชนะครับ แต่เบื้องต้นเราทำการฉีดน้ำยาเข้าไปก่อนนะครับ นะครับ หรืออยากให้มันเข้าไปข้างในได้ ชัวร์ๆนะครับ เราก็สามารถถอดตัวนี้ออกก็ได้นะครับ ฝาด้านหลังนะครับ ก็ทำการหมุนนะครับ แล้วก็ถอดฝาครอบออกนะครับ แล้วก็สามารถเอาใบพัดตัวนี้ออกได้นะครับ นี่นะครับ พอเราถอดฝาด้านหลังออกแล้วนะครับ มันก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้ก็ให้เราเอาไขควงแฉกนะครับ ขันน็อต3ตัวนี้ก็จะถอดฝาครอบตัวนี้ออกได้นะครับ เราก็หล่อลื่นข้างในด้วยนะครับเดี๋ยวผมทำการ เอาไขควงมาขันน็อตก่อนนะครับ ครับพอเราขันน็อต3ตัวเราจะถอดฝาครอบตัวนี้ออกได้นะครับ มันจะมีแกนบูทข้างในเห็นไหมครับ เราก็หล่อลื่นข้างในด้วยนะครับ มันติดอยู่นะครับ ก็ทำการ ฉีดหล่อลื่นข้างในด้วยนะครับ โอเคแล้วก็ ฉีดจนน้ำยามันเข้าไปข้างในนะครับมันเป็นแกนบูทนะครับ อันนี้กรณีเราไม่รื้อนะครับเราก็ทำการฉีดแบบนี้นะครับแต่ผมขออนุญาต ทำ ฉีดข้างในก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดเทสดูกันนะครับ ว่ามันจะหายไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดสวิตช์เลยนะครับ เปิดสวิตช์แล้วก็ฉีดเข้าไปนะครับ ดูสนิมครับดูสนิม เห็นไหมครับเห็นสนิมที่มันออกมาไหมครับ สนิมเยอะมากนะครับ เดี๋ยวผมจะรื้อฝาครอบตัวนี้นะครับแล้วก็หล่อลื่นข้างหลังด้วยนะครับก็ทำการขันน็อต1ตัว2ตัวที่จุดนี้นะครับขันน็อตตัวนี้ก่อนถอดตัวนี้ออกแล้วก็ขันตัวนี้แล้วก็ถอดฝาครอบตัวนี้ออกนะครับ แล้วหล่อลื่นข้างหลังด้วยครับ นี่นะครับพอเราถอดฝาครอบออกแล้วนะครับเราก็จะเห็นตัว C นะครับผมคาปานะครับ capacitor นะครับ ก็ขันน็อตออกนะครับขันน็อตออก2ตัวนะครับก็จะถอดฝาครอบตัวนี้ออกได้นะครับ ก็ให้เราทำการ หล่อลื่นที่จุดนี้ด้วยนะครับ เห็นไหม ทำการหล่อลื่นที่จุดนี้ด้วยนะครับ ข้างหลังนะครับ โอเค นะครับ เดี๋ยวผมประกอบแล้วก็เดี๋ยวเรามาเปิดเทสกันนะครับ ว่าที่เราทำการหล่อลื่นไปนะครับ มันจะหายไหมนะครับ ถ้าไม่หายก็ต้องได้เปลี่ยนบูชใหม่นะครับผม เพราะว่าอาจจะเสื่อมนะครับ แต่เราลอง ประกอบแล้วก็มาเทสดูก่อนนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ ผมก็ได้ทำการประกอบเสร็จแล้วนะครับ แต่ว่า ยังไม่ประกอบฝาครอบเข้านะครับเผื่อแบบ เปิดแล้วมันใช้งานไม่ได้นะครับ แต่ว่าหมุนแล้วดูจากการหมุนเสียงมันหายไปแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดเทสกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มเปิดที่เบอร์ 1ก่อนนะครับ นี่นะครับ หมุนได้ เสียงเบาแล้วนะครับ จากตอนแรกที่เสียงดังนะครับ อันนี้ก็หมุนได้นะครับ เบอร์ 1แรงเลยนะครับ เราเปิดเบอร์ 2ดูนะครับ โอ้โหเบอร์ 2แทบกระเด็นนะครับ แรงมากนะครับ เบอร์ 3เลยนะครับ เบอร์ 3ยิ่งแรงนะครับ เสียงไม่มีแล้วนะครับไหลลื่นเลยนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้เราเจออาการแบบนี้นะครับ พัดลมเรายังใช้งานได้อยู่ดีนะครับแต่ว่ามันอาจจะ ฝืดฝุ่นมันอาจจะเข้าไปนะครับเวลามัน หมุนมันก็ดูดฝุ่นดูดอะไรเข้ามาในตัวของมันเองนะครับเราก็ทำการ หล่อลื่นนะครับก็ หล่อลื่น แบบที่ผมพาทำนะครับ ก็คือจริงๆอาการแบบนี้พัดลมเรายังไม่เสียนะครับ แต่แค่บูชมันเริ่ม หนืดเริ่มฝืดนะครับ โอเคครับผมก็ ใช้งานได้ปกตินะครับจากตอนแรกนะครับเปิดแล้วมีเสียงดังแล้วก็หยุดเลยนะครับแต่ถ้าเราฝืนเปิดต่อไปมันร้อนคอยมันอาจจะไหม้ได้นะครับก็คือขดลวดข้างในมันนะครับอาจจะไหม้ได้หรือว่าซีอาจจะระเบิดได้นะครับ หรือบางที ฟิวส์ขาดนะครับผม แต่เราพอเราเจออาการปั๊บเราปิดไว้นะครับเราก็หา น้ำมัน จักรหรือว่าโซแนกหรือว่าสเปรย์ฉีดหล่อลื่นทำความสะอาดนะครับก็มาฉีดหล่อลื่นได้เลยนะครับผม นี่ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ แรงเหมือนเดิมนะครับผม โอเคครับถ้าเจออาการนี้ก็ลองไปทำดูนะครับ วิธีง่ายๆนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ มีแค่นี้ครับสวัสดีครับ